สวัสดีครับเด็กๆ วันนี้เราจะมาเจอกันใน part ของกิจกรรมการเรียนการสอนแบบออนไลน์เนาะ เราไม่ได้ปิดนะครับ แต่ว่าคุณครูติดธุระนิดหน่อย คุณครูก็เลยขอเจอพวกเราในแบบออนไลน์ ในส่วนแรกครับ เราครูจะพามาทำกิจกรรมทบทวนกันก่อนว่า เกี่ยวกับการแจกแจงของตัวแปรสุ่ม เขาถามว่าการทอดลูกเต๋า1ลูก1ครั้ง ความน่าจะเป็นไม่รู้จำกันได้หรือเปล่าเกี่ยวกับความน่าจะเป็นครับ ลูกเต๋าขึ้นแต้ม3ลูกเต๋าขึ้นแต้ม3สิ่งแรกที่เรารู้ครับ ก็คือลูกเต๋ามีหน้าทั้งหมด6หน้า ขึ้นแต้ม3มี1หน้าใช่ไหมลูก ลูกเต๋ามี1มี2มี3มี4มี5แล้วก็มี6เพราะฉะนั้นโอกาสที่มันจะขึ้นแต้ม3ครับ แสดงว่าเราก็สนใจแค่หน้าเดียวนี้ โอกาสก็เลยเป็น1ส่วน6ลูกเต๋าไม่ขึ้นแต้ม3อันนี้ easy มากครับ ในเมื่อตัวที่เราสนใจเป็น1ส่วน6ตัวที่เราไม่สนใจก็คือตัวที่เหลือซึ่งมีอยู่5ตัวก็เลยได้5ส่วน6โอเคไหมครับ โอเคนะ ข้อ2ครับ จากการทอดลูกเต๋า1ลูก2ครั้ง ความน่าจะเป็น1ลูก2ครั้ง ถามว่าผลลัพธ์มีทั้งหมดกี่แบบ มโนนะ ถ้าลูกแรกออก1ถ้าลูกแรกออก1ครับ ลูกที่2 1ก็ได้2ก็ได้3ก็ได้4ก็ได้5ก็ได้6ก็ได้ใช่ไหม ลูกแรกออก2ก็เป็นแบบนี้ได้ ออก3ก็เป็นแบบนี้ได้ สรุปแล้วทุกลูกนะครับ ไม่ว่าลูกแรกจะออกอะไร มันก็จะทำให้ลูกที่2เนี่ยมันแตกกิ่งไปอีก6เพราะฉะนั้นทั้งหมดมันก็จะมีทั้งหมด36ลูกเต๋าไม่ขึ้นแต้ม3คำว่าไม่ขึ้นแต้ม3ก็คือต้องไม่มี3อยู่ในนั้นเลยใช่ไหม ถ้าไม่มี3อยู่ในนั้นเลย อะไรบ้างครับที่ไม่มี3อยู่ในนั้น3ไล่นะ ไล่นะ3 1 3 2 3 3 3 4 3 5 3 6 6เหตุการณ์ ทันไหม นะครับ พอ3 3 1เสร็จ ใครต้องตามมา ดูนะ ใครไม่ทัน 3 1 3 2 3 3 3 4 3 5แล้วก็3 6โอเคนะครับ ขณะเดียวกันตัวเลขพวกนี้มันยังเกิดการสลับที่กันได้ ก็คือมันจะกลายเป็น1 3ได้ใช่ไหม ตรงนี้ก็สลับที่กันได้อีก ตรงนี้สลับที่กันไม่ได้แล้วเนาะ เพราะมันเหมือนเดิม แต่ตรงนี้สลับที่กันได้ ได้ ได้ สรุปแล้วครับ ถ้าเรานับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 ก็เลยได้ 11 ส่วน 36 เอ้า ถ้าในเมื่อมันไม่ขึ้นแต้ม 3 มี 11 เหตุการณ์ เอ้ย ขอโทษครับ คุณครูเติมผิด 11 มันยังตอบไม่ได้ใช่ไหมครับ ทำไมถึงตอบไม่ได้ครับครู ก็ 11 มันหมายถึงว่านี่มันคือเหตุการณ์ที่มันขึ้น 3 แสดงว่าไอเหตุการณ์ที่มันไม่ขึ้น 3 น่ะมีเท่าไหร่ มันก็ต้องตอบว่ามันคือ 25 25 มาจากไหน อ้าว มีคนไม่ทัน 36 ลบด้วย 11 ไงครับ 11 ก็คือเหตุการณ์ตรงนี้ที่หนูบอกว่ามันมี 11 เหตุการณ์ ในทางตรงกันข้ามครับ ข้อ 2 ลูกเต๋าขึ้นแต้ม 3 อย่างน้อย 1 ลูก คำว่าขึ้นแต้ม 3 อย่างน้อย 1 ลูกในที่นี้ มันก็คือเหตุการณ์ที่มันเป็นการเติมเต็ม กับคำว่าไม่ขึ้นแต้ม 3 ไม่ขึ้นแต้ม 3 ในที่นี้ เราจะเห็นว่าถ้าครูเขียนในเรื่องของตัวแปรสุ่ม x ของเราในที่นี้ครับ มันก็คือ 0 1 2 ใช่ไหม เพราะมันทอดลูกเต๋า2ลูกนะครับ ขึ้นแต้ม 3 ได้สูงที่สุดก็คือ 2 ครั้งหรือ 2 ลูกนั่นเอง ขึ้นแต้ม 3 อันแรกคือไม่ขึ้นแต้ม 3 ไม่ขึ้นแต้ม 3 ไม่ขึ้นแต้ม 3 เลยก็คือ x เป็น 0 ไงครับ แต่ข้อ 2 ก็คือ ลูกเต๋าขึ้นแต้ม 3 อย่างน้อย 1 ครั้ง อย่างน้อย 1 ครั้ง 1 ได้ 2 ได้ โอเคไหมครับ ถ้าในเมื่อเมื่อกี้เรารู้แล้วว่า ขึ้นแต้ม 3 อย่างน้อย 1 ลูกเนี่ย เรารู้ว่าเป็น 11 ส่วน 36 แบบนี้ก็ได้นะ หรือบางคนบอกว่าไม่อ่ะครู ในเมื่อหนูรู้แล้วว่าไม่ขึ้นแต้ม 3 เป็น 25 หนูคิดอย่างนี้ครับ 1 ลบกับ 25 ส่วน 36 ก็ได้เหมือนกัน โอเคไหม ทันไหมครับ ถ้าไม่ทันหยุดคลิปนี้ก่อนนะ หยุดคลิปนี้ก่อน หรือว่าเปิดกลับไปดูตรงข้อ 2 มาอีกที ถ้าทันต่อข้อ 3 นะครับ ข้อ 3 จากการทอดลูกเต๋า1ลูก 3 ครั้ง จงหาความน่าจะเป็นเอาละ 1 ลูก 3 ครั้งผลลัพธ์ไม่ใช่แค่ 36 ครับ ลูกที่ 1 แตกกิ่งไป 6 6 ในที่นี้คือ 1 2 3 4 5 และ 6 ยังแตกกิ่งไปอีกใช่ไหมครับ ทันไหมครับ แตกกิ่งไปอีก 6 เพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าเราแยกคิดทีละเลขทีละเลขทีละเลข มันก็จะได้ออกมากลายเป็นเมื่อกี้ก็คือ 6 กำลัง 2 อีนี้ก็ต้องเป็น 6 กำลัง 3 ครับ 6 กำลัง 3 ก็คือ 216 ถ้าคุณจำไม่ผิดนะครับ ไม่ขึ้นแต้ม 3 เลยคำว่าไม่ขึ้นแต้ม 3 ขึ้นอะไรก็ได้แต่ต้องไม่ขึ้นแต้ม 3 ทันปะ ขึ้นอะไรก็ได้แต่ต้องไม่ขึ้นแต้ม 3 ถ้าไม่ขึ้นแต้ม 3 แบบเมื่อรอบนี้เราจะนับไหวไหมลูก เราจะนับกันไหวไหม ไม่ไหวใช่ปะ ไม่ไหวครับ ตาย บอกเลยนับเหมือนเมื่อกี้ตาย แต่เราจะใช้กฎการนับเข้ามาช่วย ไม่ขึ้นแต้ม3แสดงว่า ไอ้ลูกแรกออก1ได้ออก2ได้ออก4ได้ออก5ได้ออก6ได้ทันปะ ก็เลยได้ออกมาเป็น5ตัวที่2ก็ชุดเดียวกัน ตัวที่3ก็ชุดเดียวกัน เพราะฉะนั้นก็เลยได้5กำลัง3ก็คือ125ถ้าในเมื่อลูกเต๋าไม่ขึ้นแต้ม3เป็น125ส่วน216แสดงว่าขึ้นแต้ม3อย่างน้อย1ลูกก็คือเหตุการณ์ที่ตรงข้ามกัน เพราะถ้าเกิดเราเขียนตัวแปรสุ่ม x เราจะพบว่าตัวแปรสุ่ม x เนี่ยก็คือ0ได้1ได้2ได้ขึ้นแต้ม3ได้สูงที่สุดก็คือ3ครั้งทันนะครับ ดังนั้นข้อนี้เราก็เลยได้ออกมากลายเป็น คิดยังไงครับข้างล่างได้216แน่นอน ข้างบนเราก็บอกว่าจะหาได้จาก216ลบด้วย125ลองเติมเองนะครับ ลองเติมเองนะคนดูคลิปจะต้องเติมได้คนไม่ดูคลิปเท่านั้นแหละครับที่จะเติมไม่ได้ โอเคไหม ข้อ4ต่อแล้วนะ จากการทอดลูกเต๋า1ลูก5ครั้งจงหาความน่าจะเป็นที่ลูกเต๋าไม่ขึ้นแต้ม3เลย เราต้องการลูกเต๋า5ครั้ง1ลูก5ครั้ง ไม่ขึ้นแต้ม3เลย ถามก่อน ถ้าให้ x คือจำนวนครั้งในการขึ้นแต้ม3 x ในที่นี้เป็นอะไรได้บ้างครับ ไม่ขึ้นเลย ขึ้น1ได้ ขึ้น2ลูกก็ได้ขึ้น3ลูกก็ได้ขึ้น4ลูกก็ได้ขึ้น5ลูกก็ได้ไม่ใช่5ลูก5ครั้งเนาะ อันเดียวกันนะครับเพราะ1ลูก5ครั้ง โอเคนะ ลูกเต๋าไม่ขึ้นแต้ม3เลยเรารู้ก่อนเลยครับ รอบนี้เราเลิกครูเริ่มพาออกมาจากนอกโลกแล้ว เพราะฉะนั้นเหตุการณ์ทั้งหมดในที่นี้เมื่อกี้6กำลัง3อีนี้ต้องเป็น6กำลัง5ครับ ไม่ขึ้นแต้ม3เลยก็ต้องเป็น ถูกต้องครับ5กำลัง5เพราะถ้าเราเขียนเป็นขั้น1 2 3 4และ5สังเกตว่าการโยนครั้งที่1กับครั้งที่2กับครั้งที่3 4และ5และ5อะไรทั้งหลายเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวเนื่องกันเขาเรียกว่ามันเป็นอิสระต่อกัน เดี๋ยวเราจะพูดว่าการทำการทดลองแบบนี้ที่เป็นอิสระต่อกันนั้นเราเรียกชื่อมันว่าอะไรเนาะต่อจากนี้นะครับ แต่เราทำข้อนี้ให้เรียบร้อยก่อน นะครับ โอเคเนาะ ตรงนี้ครับใส่1ได้ใส่2ได้ใส่4ได้ใส่5ได้ใส่6ได้ไง โอเคไหมมันก็เลยได้5คูณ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 5อ๋อบางคนบอกว่าอ๋อหนูบางอ้อแล้วค่ะครู ตรงนี้ก็มี1 2 3 4 5 6มันก็เลยได้6กำลัง5ใช่ครับ ข้อ2ลูกเต๋าขึ้นแต้ม3จำนวน2ครั้ง ขึ้นแต้ม3จำนวน2ครั้งคิดยังไง หนูล็อกไปเลยลูก หนูล็อกไปเลยครับ ในงาน5ขั้นของเรา1 2 3 4 5ในงาน5ขั้นของเราต้องมี3แน่ๆ ที่เหลือ1 2 3ไอ้1 2 4 5 6ใช่ไหม อีนี้ก็เหมือนกัน เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ได้1คูณ1คูณ5คูณ5คูณ5โอเคไหมครับ ครูขอเติมข้างล่างไว้ก่อนเนาะ ข้างล่างเป็น6กำลัง5จากนั้นขึ้นแต้ม3จำนวน2ครั้งคิดยังไง3ในที่นี้เราไม่จำเป็นต้องเป็นลูกครั้งที่1หรือครั้งที่2ใช่ไหม เป็นครั้งที่1ครั้งที่3ได้ไหม เนี่ยครับ3ในที่นี้เป็นครั้งที่1กับครั้งที่3ได้ไหม คำตอบก็คือได้ครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ได้1ตรงนี้ก็ได้1แต่ตรงนี้ได้5ได้5ได้5เริ่มมองเห็นอะไรปะ เห็นอะไรครับ เห็นว่ามันคือการเรียงสับเปลี่ยนของสิ่งของที่มีด้วยกัน5ชิ้น แต่มันมีของที่ซ้ำกัน โดยของกลุ่มที่1ก็คือเลข1ของกลุ่มที่2ก็คือเลข5ทันไหมครับ เราอยากรู้ว่ามันได้เท่าไหร่ เรารู้แล้วว่าแต่ละครั้งมันได้5กำลัง3เราอยากรู้ว่าเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นได้อีกเท่าไหร่ ถ้าหนูไม่เชื่อหนูไปลองนั่งนับดู นับคืออะไร3อยู่ที่ครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่1ครั้งที่2ไปแล้ว ครั้งที่1ครั้งที่3ไปแล้ว ครั้งที่1ครั้งที่4ครั้งที่1ครั้งที่5ต่อไปก็ครั้งที่2ครั้งที่3ครั้งที่2ครั้งที่4ครั้งที่2ครั้งที่5นับไป โอเคไหมครับ ถ้านับก็ไหวนะ ถ้ามันไม่เยอะมาก แต่ถ้าเกิดไม่นับทำยังไง มองเลยครับว่ามันมีของทั้งหมด5ครั้งก็คือ5แฟก แล้วหารออกด้วย2แฟก2แฟกตัวนี้มาจากไหนครับ มาจากการซ้ำกันของเลข1และอีกตัวหนึ่งก็คือหารออกด้วย3แฟก3แฟกตัวนี้มาจากไหนครับ มาจากการซ้ำกันของเลข5กระจายเลยครับ5คูณ4คูณ3แฟกส่วนด้วย2คูณ3แฟกตัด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 ได้2 5 2เป็น10นะครับ ไปนั่งนับดูว่ามันได้10กรณีจริงหรือเปล่า โอเคนะ อ่ะ ลูกเต๋าขึ้นแต้ม3จำนวน3ครั้ง ขึ้นแต้ม3จำนวน3ครั้งคิดยังไง แน่นอนครับ ครูใส่ได้เหมือนเดิมคือส่วนเป็น6ยกกำลัง5ขึ้นแต้ม3เขียนให้พอรู้ทาง จำนวน 3 ครั้ง ครั้งที่ 1 ตรงนี้ 1 ได้ 2 ได้ 4 ได้ 5 ได้ 6 ได้ อันนี้ก็เหมือนกันเนาะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือ 1 คูณ 1 คูณ 1 คูณ 5 คูณ 5 ได้ไอเดียแล้วครับ มันจะได้ 5 กำลัง 2 ก่อน แล้วเราก็มาดูว่าตรงนี้คือการเรียงสับเปลี่ยนของเลขอะไรครับ 1 กับ 5 ซึ่งเหมือนว่ามันมีของอยู่ทั้งหมด 5 ชิ้น นำมาเรียงสับเปลี่ยนกันได้ 5 แฟก แต่ของมันมี 2 กลุ่มที่ซ้ำกันคือกลุ่มแรกคือ 1 มีอยู่ 3 ตัว กลุ่มที่ 2 คือ 5 มีอยู่ 2 ตัว กระจายสิครับ รออะไร 5 คูณ 4 ส่วนด้วย 2 ครูขา 3 แฟกไปไหน มันตัดกันจ้ะลูก มันตัดกันจ้ะ ได้ออกมากลายเป็น 10 โอเคไหมครับ เรียบร้อย กิจกรรมนี้หวังว่าทุกคนน่าจะเข้าใจ ถ้าไม่เข้าใจเปิดดูคลิปนี้อีกครั้งนะครับ เดี๋ยวเราไปต่อในหน้าต่อไป โอเคครับ เจอกันคลิปที่ 2 ครับ